สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราเอาเครื่องยนต์มาครับผมหลังจากที่เราไปสั่งซื้อมาครับ เป็นเครื่องยนต์ของ อาคาวาม่าครับผม สิบเอ็ดแรงนะครับไม่ใช่โกลเด้นโบนะตัวนี้ เห็นช่างบอกว่าตัวนี้ดี นี่ตัวนี้ดีกับคาวาม่าครับผม
แต่โกเด้นโกเด้นมันมันร่อน
เอามา เอ่อ ชนกับอีแตนนะครับคันนี้โอ้ยคันนี้เป็นคัน สุดสวยครับผม อีแตนมินิครับผมตัวนี้ลูกค้า สั่งทำคอกขึ้นมาครับ บอกว่าเอาไว้ขนหญ้านะครับผมไว้ขนหญ้า นี่ครับ สั่งทำคอกพิเศษนะครับ เดิมจะเป็นคอกต่ำนะครับคอกเตี้ยแต่ว่าลูกค้าจะเอาไป ขนหญ้าให้วัวให้ควายครับเลยสั่ง ต่อเพิ่มนะครับสั่งต่อเพิ่ม ช่วงล่างเป็นมาสด้านะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วครับระบบเกียร์ระบบ เบรกเรียบร้อยแล้ว นะ เหลืออย่างเดียวคือ เอาเครื่องมาชนก็ ใช้งานได้เลยนะครับผมตอนนี้ นี่ครับ นี่ครับ คอกก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ เออคุณพ่อคอกความสูง
เขาเท่าเท่าตัวนี้ขั้นต่ำเท่าตัวนี้แต่ตัวนี้เขาต่อมาต่อเพิ่มเพิ่มราคาราคานี้
อ่าถ้าวัดจากระดับ พื้นล่างเป็น
ปกติมันราคานี้
ของเดิมจะเป็นอย่างนี้นะ
สามสิบเซนสูง
อ่าแล้วก็เพิ่มอีกเพิ่มอีกสามสิบเซนบ่
สิบ
หกสิบอ๋อ
ตัวนี้ก็เพิ่มราคา
ประมาณเก้าสิบนะ ประมาณเก้าสิบเนาะ นี่ครับ
ครับเก้าสิบประมาณ
ตัวนี้มีฝาท้ายเปิดได้ด้วยครับเปิดฝาท้ายได้นะครับผม ก็เอาไปขนหญ้าให้วัวให้ควายได้สบายๆเลยครับคันนี้นะครับ นี่ ตอนนี้ก็เดี๋ยว
ปัญหาคือตัวนี้นี่มันจะดังนิดหน่อยนะ มัน
นี่ครับ
พอดีตัวนี้เหลือผมใส่ให้
อ่าตัวนี้มีไฟนะครับไฟใหม่นะครับ ไฟใหม่แล้วก็ อ่า ไฟท้ายนี่ ที่ ดีครับ อันนี้ลูกค้าสั่งพวงมาลัย <laughs> วันนี้ ระบบเบรกระบบอะไรใช้ได้โอเคนะพ่อ ใช้ได้เรียบร้อยครับแล้วก็มีเบาะนั่ง มาด้วยนะครับตัวนี้ นี่ คัสซีก็ประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ อีแตนรุ่นนี้พิเศษครับผมพิเศษมากครับผม มาพร้อมคอก บรรทุกได้ เยอะกว่าเดิมครับผมนะ โอ้สวยคันนี้สวย นี่ครับ ลูกค้าจาก บุรีรัมย์นะครับ สั่งตัวนี้มาครับผมก็เดี๋ยวเราเอาเครื่องมาชนแล้วก็ เอาไปทำไฟนะครับไปทำระบบไฟก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับผม พ่อบานพับตัวนี้เปิดยังไงนี่ อ๋อเปิดแล้วก็มีโซ่ เดี๋ยวให้เปิดให้ดูหน่อยเผื่อเจ้าของเขาอยากเจอ อ๋อเวลาเปิด ง่ายโอ้ แบบนี้เลยเจ๋ว นี่ครับง่ายๆแล้วก็สะดวกสบายครับผม มีฝาท้าย เอาไปใช้งานได้เลยครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่สนใจครับผม ชอบแบบไหนสเปคไหนก็ ติดต่อสอบถามกันได้เลยครับผมนะ นี่ครับ รอชนเครื่องให้เสร็จอย่างเดียวนะครับ ชนเครื่องเสร็จเดี๋ยวจะได้ไป ระบบไฟให้สวยงามนะครับผม นะ
จันมาเอาครอบ
ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยว ให้คุณพ่อได้ ถอดแล้วก็ ยึดน็อตนะครับยึดน็อต กระแทนเครื่องให้แน่นๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ โอเคครับ ตอนนี้เอาเครื่อง อ่าลง ลงล็อกสวยงามแล้วครับ อีแตนมินิคันนี้ครับผม เครื่องยนต์คาวาม่าครับผม เดี๋ยวก่อนนี้ให้ช่างได้ ใส่น็อตจับยึด ให้แข็งแรงครับผมเดี๋ยวก็ ใส่สายพานนี่ก็สตาร์ทเลยครับใส่แบตเตอรี่สตาร์ทเลยครับ เอาฝากกันไว้เท่านี้ครับผมยังไงก็สนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ครับ อีแตนมินิครับมีมีคอกครับผมมีคอก สวยครับสวย นี่ครับ